นี่ว่า ชีวิตนั่นมันเป็นการไป ที่มันไม่ได้หยุดนิ่งเลย เป็นการไปอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่มีไปทางไหนมันก็ไปอย่างวนไปวนมา เรียกว่าสังสารวัฏ เดี๋ยวนี้ เราก็เอาคำคำนี้ ที่เป็นใจความสำคัญของเรื่องนี้มาเป็นหลักสำหรับพูดคือการปฏิบัติปฏิบัติ แปลว่าการไป สู่จุดหมายปลายทางการไปเฉพาะเจาะจงจุดหมายปลายทาง นี่ขอชักให้ทำในใจ ให้กว้างครอบจักรวาลเลยว่าทั้งจักรวาลนั้นนะมันมีการไป หมดทั้งจักรวาลน่ะไปคือเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป ไปสู่จุดหมายที่ดีที่สุด ที่จะทำให้หยุด การเปลี่ยนไป การการเป็นไป ดังนั้นเมื่อพูดว่าปฏิบัติปฏิบัติ ก็ขอให้นึกถึงไอ้ อาการที่สำคัญที่สุดอย่างยิ่ง ของสากลจักรวาล คือไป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  เอาเป็นว่าเรามีเรื่องไป คือการปฏิบัติเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ที่มนุษย์ควรจะเข้าใจ ทีนี้ก็จะดูกัน ในส่วน การปฏิบัติ ที่อยู่ในรูปแบบ ของพระพุทธศาสนา แต่ว่าอย่างไรก็ดี จะบรรยายในลักษณะ เป็น ปริทัศน์ คือดูทั้งหมด อย่างทั่วถึง ไม่ได้บรรยายอย่างละเอียดละออเฉพาะเรื่อง จะเป็นการบรรยายเรื่องการปฏิบัติทั้งหมดอย่างทั่วถึง เป็นรูปโครงใหญ่ๆของสิ่งที่เรียกว่าการปฏิบัติ ส่วนรายละเอียดนั้นไว้กันคราวอื่นหรืออาจจะแสวงหาได้เองจากหนังสือหนังหาตำรับตำราโดยรายละเอียด ในที่นี้ก็จะเอ่ยชื่อเอ่ยถึงแต่สักว่าชื่อให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เสียมากกว่าเพราะเรื่องมันมาก แต่ต้องพูดคราวเดียวจบต้องพูดคราวเดียวให้ ครบถ้วน อ้าวที่นี่ก็จะพูดถึงคำว่าการปฏิบัติ หรือลักษณะของการปฏิบัติ ถ้าพูดกันสั้นๆเฉพาะในวงพุทธศาสนาแล้ว การปฏิบัติก็ได้แก่ศีลสมาธิปัญญาอย่างที่กล่าวแล้ว หรือจะขยายออกไปก็เป็นอริยมรรคมีองค์แปด หรือจะขยายออกไปก็เป็น โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดหรืออะไรก็ได้ขยายออกไปได้ แต่ว่ามันมารวมใจความสำคัญอยู่ที่คำว่าศีลสมาธิปัญญา เพราะว่าไอ้ที่จำนวนมากๆเหล่านั้นน่ะมันมาจัดตัวเองได้เป็นสามพวกคือพวกศีล หยุดวุ่นวายเสียแล้วพวกสมาธิมีจิตตั้งมั่นแล้วก็พวกปัญญารู้แจ้งสิ่งที่ควรรู้แจ้งมันก็มีเพียงสามเท่านั้นเอง ทีนี้เพื่อจะให้ดู ให้ชัดออกไปอีก การปฏิบัตินี่ก็ แจกได้เป็นสามประเภทอีกเหมือนกัน เลขสามนี่มันช่างศักดิ์สิทธิ์หรือสำคัญ เอาเสียจริงๆการปฏิบัติสามประเภทนี่ก็คือ ปฏิบัติเพื่อรับประโยชน์ในโลกนี้ ปฏิบัติเพื่อรับประโยชน์ในโลกอื่น แล้วปฏิบัติเพื่อ ประโยชน์เหนือโลกประโยชน์ที่เหนือโลก จำกันง่ายๆก็ว่าโลกนี้โลกอื่นแล้วก็เหนือโลก สังเกตดูให้ดีว่ามันมันมันมีลักษณะแสดงอยู่ในตัวเองโลกนี้โลกอื่น นี่มันเป็นเรื่องโลกด้วยกัน แต่ถ้าว่าเหนือโลกมันไม่ใช่โลกแล้วฮะ รู้จักคำสามคำนี้ไว้ดีๆมันจะไม่ไม่งง ไม่หลง โลกนี้ก็เป็นเรื่องโลกโลกอื่นก็เป็นเรื่องโลกก็แปลว่าเป็นเรื่องโลกด้วยกัน พอถึงเรื่องเหนือโลกพ้นโลกมันไม่ใช่โลกแล้ว การปฏิบัติทั้งหมดเป็นไปในสามลักษณะนี้คือเพื่อโลกนี้และโลกอื่น แล้วก็เพื่อเหนือโลก ใครจะปฏิบัติได้ เพียงไหนอย่างไรเท่าไรนั้นมันก็แล้วแต่เรื่องของคนนั้น แต่โดยหลักมันก็มีอยู่อย่างนี้ แล้วมันก็อาศัยศีลสมาธิปัญญา ไป ตามระดับของมัน ถ้าเป็นไปเพื่อประโยชน์โลกนี้ ก็เป็นศีลสมาธิปัญญา ในขั้นต่ำๆต้นๆเป็นไปเพื่อประโยชน์โลกนี้ หรือจะว่าจัดเป็นอริยมรรคมีองค์แปด มันก็ขั้นต้นขั้นต่ำ เป็นไปเพื่อประโยชน์โลกนี้ แล้วก็โดยอ้อมไม่ใช่โดยตรง เรื่องศีลสมาธิปัญญาเรื่องอริยมรรคมีองค์แปดนี่มันเรื่องไปนิพพาน เป็นเรื่องไปนิพพานโดยตรง แต่ถ้าปฏิบัติอย่างขั้นต้น อย่าง น้อยอย่าง มูลฐานขั้นต้น มันก็เป็นไปเพื่อประโยชน์โลกนี้ ก็ได้เหมือนกัน ถ้ายังเป็นประโยชน์โลกนี้หรือโลกอื่นก็หมายความว่า มันยังประกอบด้วยอาสวะ ยังเนื่องอยู่ด้วยอาสวะ คือ มีตัวตนมีตัวตนมีความรู้สึกสมมติบัญญัติว่าตัวว่าตนเข้าไปผสมโรงอยู่ด้วย ถ้ามันถึงขั้นเหนือโลกพ้นโลกแล้วมันไม่มีตัวตนมันเป็นประเภทอนาสวะไม่มีอาสวะ แล้วก็ทำลายตัวตนทำลายความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนเสีย จนหมดสิ้น นี่ขอให้ มองแล้วเห็นชัด ลงไปว่าการปฏิบัติทั้งหมด ของเราพุทธบริษัทนั่น อย่างข้างต้นมันก็เพื่อตัวตนมีตัวตนอย่างดี แต่ถ้าขั้นสูงสุดสุดท้ายแล้วมันเพื่อหมดตัวตนโดยสิ้นเชิง เราไม่ยังไม่อาจจะหมดตัวตน ได้ทันที แต่ก็พยายามศึกษาและปฏิบัติไปเป็นการลด ลดในความยึดมั่นว่าตัวตนนั้นให้น้อยลงน้อยลงน้อยลง ถ้าเราทำบุญให้ทาน โดยคิดว่าจะไปสวรรค์ วิมาน มันก็เพิ่มตัวตนมันก็ได้ตัวตน ที่ยิ่งขึ้นไป ถ้าเราทำบุญให้ทาน โดยคิดว่าจะทำลายความตระหนี่ ความโลภความกำหนัดเป็นต้นเสีย อย่างนี้มันก็ เป็นไปเพื่อลดตัวตนทำลายตัวตน ฟังดูให้ดีว่าการกระทำอย่างเดียวกันชื่อเดียวกันเช่นรักษาศีล ให้ทานเนี่ย บางคนก็มุ่งหมายสวรรค์วิมาน นั่นมันเพิ่มตัวตน แต่ก็ยังมีบางคนที่จะลดกิเลส ลดความตระหนี่ขี้เหนียวลดโลภะลดราคะลดอะไร ที่ควรจะลด อย่างนี้เรียกว่าทำบุญ ทำทำบุญทำทานนะ เพื่อประโยชน์แก่ความหมดตัวตน มันเลยได้เป็นสองพวกขึ้นมาว่า พวกหนึ่งยังมีตัวทำทำเพื่อตัวตนทำเพื่อได้ตัวตนที่ดีขึ้นไป นี่เป็น วัตตะคามีวัตตะคามีเวียนไปในวัตตะ ทำบุญทำทานเพื่อตัวตนที่ดียิ่งขึ้นไป ทีนี้พวกอีกพวกหนึ่งทำบุญเพื่อลดตัวตนเพื่อทำลายตัวตนเสียนี่ก็เรียกว่าวิวัตตคามี เป็นไปเพื่อวิวัตตะคือไม่เวียนว่ายไปในวัฏฏะ